I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กุ้ยช่ายซ้ายตรงมาชวนแฟนมวยคุยข่าวอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยากจะคลิปนี้นะครับ อยากจะนำเสนอข่าวมวยซะหน่อยละกันนะครับ ข่าวมวยสากลนะครับนะระหว่างทางด้านพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ยอดมวยไทยนะครับที่หันไปสวมรองเท้านะครับ ชกในรูปแบบของมวยสากลนะครับ มีคิวที่จะขึ้นชิงแชมป์นะครับ ดับเบิลยู บี เอ Asia South นะครับ กับทางด้านคนนี้เลยครับ อดีตแชมป์โลกคนที่ สี่สิบห้า ของเมืองไทยคมพยัคฆ์ ที ซี มวยไทยนะครับ โดยกำหนดการแข่งขันของมวยคู่นี้เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ก็จะถ่ายทอดสดนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับ บวกกับข้อมูลต่างๆนะครับ มาให้แฟนมวยเนี่ยได้รับทราบรับชมกันนะครับ ว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นมายังไง ทำไมถึงได้มีโอกาสได้ต่อยกัน แล้วก็คมพยัคฆ์เนี่ยเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ในสมัยที่เขาชกมวยสากลอาชีพจนเป็นแชมป์โลก เอ่อ แชมป์โลกเนี่ยนะนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปดูกันที่พระจันทร์ฉายก่อนก็แล้วกันนะครับ พระจันทร์ฉายเนี่ยก็ turn pro นะครับ ไฟต์แรกนะครับ ด้วยการกระชากแชมป์นะครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ จากนักมวยสากลนะครับ อดีตเพื่อนร่วม อ่า ร่วมทีมชาตินะครับ อย่างอานนท์อยู่ปรางนะครับ โดยสามารถเอาชนะคะแนนไปได้อย่างขาดลอยนะครับ ในการ turn pro แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ คว้าแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ Asia South นะครับในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทไปครองได้แบบสวยงามทีเดียวนะ ทำให้ ทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ยก็เข้ามานะครับ อยู่ในแผนการสร้างนะครับของเสี่ยเอียงนะครับ แต่ว่าหลัง ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้าไฟต์นี้เนี่ย พระจันทร์ฉายนะครับ ก็ไปต่อยในรูปแบบมวยไทยนะครับ ในศึก อาร์ วัน นะ ก็แพ้คะแนนให้กับคมเพชรไปนะครับ ขอบคุณภาพนะ จากเพจภาพมวยไทยด้วยนะครับ โดยพี่พนมยิ้มศรีนะครับ นะ ภาพสวยมากๆเลยนะ ก็มีไปขั้นต่อยมวยไทยนะครับ ไฟต์หนึ่งก่อนนะครับ จนกระทั่งหลังจากที่แพ้เนี่ยนะครับ เขาก็เข้ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยสวมรองเท้านะครับ ก้าวสู่อนาคตเลยนะครับ ในการชกมวยสากลอาชีพนะครับ โดยไฟต์นี้ครับ ได้เทรนเนอร์นะครับ ชื่อดังระดับตำนานอย่างอาจารย์สุเทพ ณ นครนะครับ เคยเป็นเทรนเนอร์ของปกรณ์นะฮะ แล้วก็เคยเป็นอ่า เป็นไม่เคยเป็นนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเทรนเนอร์ที่นะเดินทางมาสอนนะนักมวยในค่าย พี เค เนี่ยต่อยหมัดนะครับนะเห็นพัฒนาการได้ชัดเจนเลยเนี่ยอย่างทางด้านตะวันฉายเนี่ยก็ต่อยหมัดได้อย่างสวยงามมากขึ้นนะครับ ปกรณ์นะก็ต่อยหมัดดียิ่งขึ้นนะครับ โดยทางด้านเสี่ยเอียงเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปดูการฟิตซ้อมนะครับของอ่าพระจันทร์ฉายนะครับถึงที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยเลยนะครับ โดยได้เอ่อเปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวนะครับว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยนะครับเป็นนักมวยอัจฉริยะตัวจริงเลยนะครับ มี ไอ คิว การชกมวยเนี่ยที่สุดยอดนะครับหลังจากที่ได้ดูการฟิตซ้อมของพระจันทร์ฉายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก่งขึ้นเยอะจากไฟแรกมากๆเลยนะครับนะด้วยการสเต็ปการออกหมัดที่ยอดเยี่ยมนะครับบวกกับการที่เขาเนี่ยนะเป็นเป็นนักมวยที่เอ่อ ไอ คิว ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่จะเจอกับคมพยัคฆ์เนี่ยก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะว่านักมวยรุ่นพี่เนี่ยนะครับก็เป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับโดยทางด้าน โดยทางด้านเสี่ยเอียงเนี่ยนะครับก็ก็การันตีครับว่าทางพระจันทร์ฉายเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับนะครับส่วนมาดูกันที่คู่ชกของพระจันทร์ฉายกันบ้างแล้วกันนะครับก็คือคนนี้เลยครับคมพยัคฆ์ ปอประมุขนะครับอันนี้ชื่อแรกนะครับของการชกมวยสากลนะครับคมพยัคฆ์ปอประมุขนะครับนักมวยระดับตำนานเลยนะครับคนนี้ระดับตำนานของวงการมวยสากลเมืองไทยก็ว่าได้เพราะว่าเคยเป็นถึงอดีตแชมป์โลกเอ่อแชมป์โลกสองรุ่นสองสถาบันด้วยกันนะครับแม้ว่าตอนหลังเนี่ยนะของ ดับเบิลยู บี เอ เนี่ยจะถูกนับว่าอ่าไม่นับว่าเป็นแชมป์โลกก็ตามทีนะครับแต่ว่าของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่น Light Flyweight เนี่ยนะครับคมพยัคฆ์เนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับคมพยัคฆ์เนี่ยต้องบอกว่า เป็นนักมวยที่ลายครามมากๆนะครับผ่านยุคผ่านสมัยมานะฮะอย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เคยเป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะคนที่ สี่สิบห้า ของเมืองไทยโดยคมพยัคฆ์ครับมีชื่อจริงว่านายสุริยันสาธรนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบแปด ปีแล้วนะครับเป็นนักมวยจากอำเภอลำปลายมาศนะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะเป็นมวยรุ่นกระเป๋าเลยนะสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ด้วยนะครับนะก็เคยสังกัดของค่ายมวยปอประมุขนะเคยใช้สีเสื้อของบัญชาเมฆนะเคยใช้สีเสื้อของ ซี พี เฟสมาร์ทนะครับโดยตอนเป็นแชมป์โลกเนี่ยก็ได้ทางทีมงานเพชรยินดีนี่แหละผลักดันนะครับจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยก็ไปต่อยของก่อเกียรติกรุ๊ปด้วยนะครับนะโดยประมาณสักปี สี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยประมาณนี้ สี่แปดสี่เก้าเนี่ยนะคมพยัคฆ์เนี่ยก็ไม่ได้ต่อยมวยสากลนะครับเพราะว่ากำนันแก๊ประมุขโรจนตันเนี่ยเลิกทำมวยอาชีพคมพยัคฆ์เนี่ยก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ค่าย เด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหาร สิบสามเหรียญด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปล่อเป้าให้กับนักมวยชาวต่างชาติเนี่ยจนกระทั่งย้ายสังกัดมาอยู่กับเสี่ยเนานะครับอุ่นเครื่องมาหลายไฟท์นะครับจนกระทั่งได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกครับโอ้ไฟท์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฟท์ดุเดือดจริงๆนะครับเดือดแบบเดือดมากๆนะครับจน ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยได้รับการยกย่องเลยนะให้การยกย่องว่าไฟท์นี้เนี่ยนะครับเป็นไฟท์ที่ดุเดือดที่สุดแห่งปีของ ดับเบิลยู บี ซี เลยครับในการชิงแชมป์กับทางด้านเอ่อเอเรียนเฮอร์นันเดสนะครับที่ที่อ่าลาบสิบเอ็ดนะครับโดยวันนั้นเนี่ยโหต่อยกันแบบดุเดือดมากๆนะครับน่าจะมีเทปการชกให้ดูอยู่นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ นะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับในการชกนะครับเอเดียนเฮอร์นันเดสเนี่ยหอบเข็มขัดจากเม็กซิโกนะครับมามามาทิ้งไว้ที่เมืองไทยนะครับโดยทางด้านวันนั้นเนี่ยโอ้โหต่อยกันมันมากๆเลยทีเดียวนะครับนะเอเดียนเฮอร์นันเดสเนี่ยก็แพ้ไปหลังจากนั้นเนี่ย นะครับทางด้านคมพยัคฆ์นะก็ได้มีโอกาสขึ้นป้องกันแชมป์โลกหนึ่งครั้งนะครับกับโจนาธานคาโทนิงนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะทาโคนิงนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะก็ชนะไปแบบไม่ไม่ ไม่ประทับใจเท่าไหร่วันนั้นเนี่ยหัวชนกันแล้วก็มีการแตกรวมแต้มนะครับจนกระทั่งได้มีโอกาสได้เดินทางไปให้ทางด้านเอเดียนเฮอร์นันเดสเนี่ยแก้มือที่เม็กซิกันนะครับแต่ว่าก็ต้านไม่ไหวนะเพราะว่าอากาศที่เมืองไทยกับที่เม็กซิโกเนี่ยมันต่างกันเยอะนะฮะและอีกอย่างเนี่ยนะการชกในบ้านเนี่ยเอเดียนเฮอร์นันเดสเนี่ยโหดมากๆนะครับก็ถล่มนะนั่นคมพยัคฆ์ครับแพ้น็อกไปในยกที่หกนะครับนะก็ถือว่าอ่า เป็นไฟท์ที่ตื่นเต้นมากๆผมเนี่ยตอนนั้นเอ่ออยู่ในช่วงของการเรียนมหาลัยเนี่ยก็ได้ติดตามด้วยนะกับการชกไฟท์นี้นะครับก็ ทิ้งแชมป์ไว้ที่เม็กซิโกนะครับสำหรับคมพยัคฆ์จนกระทั่งคมพยัคฆ์เนี่ยก็อุ่นเครื่องหลายไฟท์นะครับก่อนที่จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์เฉพาะกาลนะของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับในรุ่นฟลายเวทก็ขยับรุ่นขึ้นมานะครับตอนเป็นแชมป์โลกเนี่ยเป็นแชมป์โลกของรุ่นไลท์ฟลายเวทนะครับก่อนจะขยับรุ่นขึ้นมานะครับมีโอกาสได้ชิงแชมป์เฉพาะกาลนะกับชองปีเปียโรเปเรสนะครับนะก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยก็ต่อยกัน ได้ยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นทางด้านคมพยัคฆ์เนี่ยที่เป็นฝ่ายชนะน็อกนักมวยชาวเวเนซุเอลาไปแต่ว่าในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรกนะครับของอ่าคมพยัคฆ์เนี่ยก็แพ้คะแนนให้กับโกกิเอโตะนะครับไอ้ก้านยาวจากญี่ปุ่นนะครับโดยยกสุดท้ายเนี่ยโอ้โหคมพยัคฆ์ถูกนับด้วยครับถูกนับด้วยก็เลยเป็นการชกไฟท์ที่มี title match นะครับที่เป็นระดับโลกเนี่ยครั้งสุดท้ายนะครับของทางด้านคมพยัคฆ์นะครับตอนนั้นเนี่ยใช้ ซี พี Freshmart นะครับคมพยัคฆ์ ซี พี Freshmart หลังจากนั้นเนี่ยนะคมพยัคฆ์ก็ไปอุ่นเครื่องนะครับนะต่อยอุ่นเครื่องในในสังกัดของก่อเกียรติกรุ๊ปนะแล้วก็มีโอกาสได้ต่อยกับนักมวยดาวรุ่งนะฮะของไทยเนี่ยหลายคนนะอย่างเช่นในภาพเนี่ยก็ต่อยกับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ก็หักปากกาเซียนนะเอาชนะมาได้แล้วก็คว้าแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียมาครองนะครับแล้วก็มีไฟท์ล่าสุดเนี่ยต่อยกับธนันชัยจรุนพักนะครับก็เป็นฝ่ายแพ้อ่า ที เค โอ ไปนะก็วันนั้นเนี่ยช้ำมากธนันชัยจรุนพักเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจับตามองแต่ล่าสุดครับนะจนกระทั่งได้มีโอกาสต่อยกับ พระจันทร์ฉายนี่แหละนะครับต่อยกับพระจันทร์ฉายนี่แหละนะก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่อันตรายที่สุดของพระจันทร์ฉายก็ว่าได้เพราะว่าประสบการณ์การชกมวยสากลอาชีพของพระจันทร์ฉายเนี่ยเพิ่งมีแค่ไฟท์เดียวนะครับเพิ่งมีแค่ไฟท์เดียวเท่านั้นส่วนคมพยัคฆ์เนี่ยรู้ไหมฮะกี่ไฟท์แล้ว คมพยัคฆ์นะครับ ซี พี Freshmart ต่อยมาทั้งสิ้นเนี่ย หกสิบเก้าไฟท์ครับ หกสิบเก้าไฟท์ครับแฟนมวยนะเป็นชนะหกสิบแพ้เก้าครับแล้วก็มีเป็นน็อกเอาท์ถึงสี่สิบเอ็ดครั้งด้วยกันโอ้โหถือว่าโหดมากๆเลยนะนะครับคู่นี้เนี่ยจบลงยังไงก็ต้องบอกว่าเหนื่อยทั้งคู่แหละนะครับเหนื่อยทั้งคู่พระจันทร์ฉายเนี่ยประสบการณ์ในเรื่องของมวยสากลน้อยกว่าแต่ได้ในเรื่องของจังหวะฝีมือ นะครับได้เรื่องของความเป็นนักมวยอัจฉริยะนี่แหละครับจังหวะฝีมือความสดนะครับส่วนนั้นคมพยัคฆ์เนี่ยประสบการณ์เหลือล้นแล้วก็อีกอย่างเนี่ยนะครับไฟนี้เนี่ยซ้อมดีด้วยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมานานนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือเขาก็พร้อมที่จะลบคำสบประมาทนะครับในวัยสามสิบแปดปีนะของแฟนมวย นะครับก็อย่ามองว่าแบเบอร์นะอย่ามองว่าแบเบอร์เพราะว่าคมพยัคฆ์เนี่ยหมัดหนักแล้วก็เป็นนักมวยอาชีพแบบ ของจริงอ่ะมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์โลกด้วยนะในในรุ่นไลท์ฟลายเวท WBC ครับโอ้โหถือว่าคู่นี้เนี่ยนะให้ผมวิเคราะห์ก็อาจจะเป็นไฟท์ที่ยากนะของพระจันทร์ฉายนะแต่อาจจะชนะแหละแต่ถามว่าถึงขั้นน็อกไหมผมดูว่าอาจจะเป็นเกมยาวนะครับอาจจะเป็นเกมยาวผมยังเอียงๆไปที่พระจันทร์ฉายนะครับดูว่าถ้าเกิดเป็นคมพยัคฆ์ในวัยก่อนหน้านี้สักห้าปีเนี่ยโอ้โหผมว่าเดือดแน่นอนนะ <laughs> ผมว่าน่าจะเดือดกว่านี้แต่ว่าคนเนาะในวัยใกล้จะสี่สิบแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะแก่งจะเก๋าขนาดไหนเนี่ยก็ก็อาจจะต้านลำบากหน่อยแต่ดูว่าเหนื่อยแหละมีโอกาสที่จะพลิกได้เหมือนกันเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกได้เหมือนกันปัจจุบันเนี่ยวันนี้เนี่ยวันพุธนะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเลทเปิดออกมาเนี่ยเป็นทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับเป็นต่ออยู่ ห้าสอง นะครับล่าสุดน่าจะค่อยๆขยับน่าจะ สามหนึ่ง แล้วมั้งนะครับจาก สองหนึ่ง นะครับ เป็น ห้าสอง นะเผลอๆใกล้ๆวันชกเนี่ยจะถึง สามหนึ่ง แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าคมพยัคฆ์เนี่ยพลังกำปั้นดีนะครับมีมีหมัดที่รุนแรงนะครับที่สุดเท่าที่ พระจันทร์ฉายเคยเจอมาก็ว่าได้โดยคู่ประกอบรายการนะครับก็มีดังนี้นะครับกลับมาแล้วครับจอมโวกอศักดิ์ลำพูนนะครับหรือว่าจอมโวกีฬาสปอร์ตนะครับอดีตแชมป์ของเดอะไฟเตอร์ล่าฝันบัลลังก์โลกนะครับกลับมาหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะในการชิงแชมป์กับนักมวยฟิลิปปินส์นะก็จะกลับมาเจอกับเดชาพุทธรักษานะครับนักมวยชาวไทยด้วยกันนะในในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับในการชกในรูปแบบหกยกนะครับแล้วก็คู่สองเนี่ยเป็นดังลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับหรือว่าดังสอเพื่อนจิตนะครับโชว์ฟอร์มในรายการ The Fighter เนี่ยมาได้สักสองไฟต์นะครับถือว่าโหดมากๆนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องนะครับมีทั้งจังหวะบูบุญนะทั้งบูทั้งบุญจะเจอกับการตอบัวมาศครับแล้วก็คู่เอกเนี่ยพระจันทร์ฉายนะจะเจอกับคมพยัคฆ์ทีซีมวยไทยนะแล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยนบทิติพงศ์อ่าทิติพงศกรนะครับ นักชกที่เคยเดินทางไปชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนมานะครับจะเจอกับชาติพยัคฆ์โพรุ่งรุ่งเรืองยิมนะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามรายการนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับรายการ The Fighter World Boxing นะครับใช้ชื่อว่า The Fighter World Boxing เลยนะครับนะคู่เอกก็พระจันทร์ฉายกับคมพยัคฆ์นะแพ้ชนะเนี่ยเป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับแต่ผมคิดว่าไฟต์นี้เนี่ยน่าน่าจะเป็นไฟต์ที่หนักหน่วงอีกไฟต์หนึ่งของทางด้านพระจันทร์ฉายอย่างแน่นอนในการชกมวยสากลนะครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นรองเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงก็ชวนคุยเท่านี้แหละครับนะใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าพระจันทร์ฉายจะชนะไหมหรือว่าคิดว่าคมพยัคฆ์เนี่ยจะต้านได้กี่ยกหรือว่าจะครบยกนะในแบบที่พระจันทร์ฉายชนะหรือว่าจะเป็นทางด้านคมพยัคฆ์ที่ชนะน็อกได้นะครับยังไงก็ฝาก คอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะอยากเห็นคอมเมนต์ของแฟนมวยแล้วก็ที่สำคัญนะครับในรายการในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงนะครับได้รับเกียรติจากทาง ที แอล Promotion นะครับของทางเสียเอียงนะครับก็ต้องขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะจะได้บรรยายร่วมกับ ออส เค โอ นะครับผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันถือว่าในวัยสามสิบกว่าปีของผมเนี่ยนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกนะครับที่จะได้บรรยายมวยสากลอาชีพนะครับนะเป็นกีฬาที่ผมรักเป็นอันดับต้นๆของชีวิตผมเลยนะก็ว่าได้ว่าผมเนี่ยเริ่มจากการดูมวยสากลมาก่อนมวยไทยด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยกันละกันอ่ะชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็ นะฮะยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยใครผ่านไปผ่านมาคลิปตรงนี้นะครับแล้วก็ฟังมาจนถึงสุดท้ายนี้นะครับวันนี้ผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.